โอเคครับผมก็อยู่กับผม SC พัดมาว้าวนะฮะ อ่ะจัดกันมาแล้วกันสำหรับเกม Golden Dragon นะเป็นหนึ่งเกมที่คนขอกันมาเยอะแบบเต็มๆมากๆและวันนี้ผมขอใส่หนักจัดเต็มเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดเยอะครับผมไป bet สุดกับ เกม Golden Dragon นะฮะมังกรทอง เซตไว้ที่100 spin เนาะ ดูซิว่าทุน 30K กับการ bet สุด อุ้ยรอบนี้ได้ 6,000 สวย มันจะมี ได้ feature ฟรีเกมหรือเปล่าแล้วจะบวกไหมนะ ก็คือถ้าได้เข้าฟรีเกมก็คือมังกรขึ้นซ้ายขวานะฮะ scatter เรียง1 2 3นั่นเองเนาะแต่ส่วนมากมันจะเป็น feature ขึ้นมาก่อนก็คือ feature มังกรขึ้นมาก่อนนะ เฮ้ย ผ่านไปแล้วนะ30เปิด ช่อง3ดันไม่ลง จะ50เปิดแล้วโอ้โหช่อง3ไม่มา มังกรยูฮูยูฮูมังกรจ้าฮัลโหล ฮัลโหล อีก50เปิด 1,200โอ้ ปลาช่อง3ไม่มาวะเนี่ย100เปิด น่าจะไม่เข้า มันมา1 2บ่อยนะ3แม่งดันไม่ลง น่าจะ 3-4 ครั้งนะ ปกติเกมพวกนี้ถ้ามา1มา2อ่ะมันจะเข้าเนาะ แต่ถ้าเกิด1แล้วก็3อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้า โอเค100เปิดไม่เข้า เสร็จไป40เปิด สุดท้ายแล้ว อู้ยสวยช็อตนี้ 6,000 นี่เหรอ นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ มังกร มังกรจงมา ขอแค่เข้านะฮะ บวกไม่บวกค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ถ้าเข้าอ่ะผมว่าน่าจะได้ทุนทั้งหมดเราคืนเนาะ แต่เรื่องบวกนี่อาจจะ มีหรือไม่มีก็ ต้องรอลุ้นอีกทีนึง อู้เท่าไหร่ อุ้ย เยอะ ได้อยู่ 13,000 เลยนะเมื่อกี้ ก็ยังว่าแหละทุนเรามาตั้ง 30K ลงเลยก็ได้มั้ง เนาะ ลงเลยก็ได้มั้ง ตอนนี้ถ้าเกิดหมุนนี่ก็คือเท่ากับเราเบ็ดไป140ครั้งนะ 1,500พี่ว่าไง 1,500พี่ว่าไง เฮ้ย140ครั้ง ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น อีก60เปิดจัดไป เรือช่องใส่ช่องสี่ไม่ลง อ่ะเท่าไหร่ โบ๊ะเขาให้ 3,000 โอ้ เบาจัดช่องแรกนั้นไม่มาอีก นี่ นี่ ถ้าครบนี่ก็คือ200เปิดเนาะ200เปิดมันไม่มาก็ ยากแล้วแหละ <laughs> เปิดเรา ช่องสอง บันเทิงแล้วทีเนี้ย ไม่ลง เราจะไปรู้นะอาจจะลงช่วงช็อตสุดท้ายก็ได้ คิดในแง่ดีไว้ก่อนนะฮะ ไม่ให้จริงๆเว้ย โอเค เจ๊ง เรียบร้อยฮะ 0.00 ครับผม เจ๊งแบบสมบูรณ์แบบบัตโท โอเคครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอาจจะไปแก้แค้นเกมอื่นก็รอรับชมกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละบายปุ๊บ